พอพวกผมวิ่งออกมาไกลประมาณหนึ่งแล้ว ก็เลยหยุดแล้วหันกลับไปมองข้างหลัง แล้วพวกผมก็ได้เห็นดวงไฟอีกดวง ซึ่งมันได้ลอยออกมาจากต้นไทรที่อยู่แถวละแวกทุ่งนาแห่งนั้น แล้วมันก็ลอยเข้ามาชนกับดวงไฟดวงแรก คล้ายกับว่ามันกำลังต่อสู้กันอยู่บนอากาศ จากนั้นมันก็พุ่งชนกัน จนทำให้เกิดประกายไฟ ซึ่งดูคล้ายกับพลุระเบิดเลยล่ะครับ แล้วดวงไฟทั้งสอง มันก็หายวับไปทันที เหมือนว่ามันได้แตกสลาย กลายเป็นอากาศธาตุไปแล้ว นาทีนั้น พวกผมไม่สนใจอะไรแล้วล่ะ ทั้งผมทั้งบักบอย ได้รีบพากันวิ่งกลับเข้าไปในหมู่บ้าน ทิ้งเบ็ดและรถจักรยานไว้ตรงที่นาแห่งนั้นเลยครับ